พามาดูสภาพ เวลากวาดหิมะออกแล้ว มันจะเป็นแบบไหนอย่างไร มันอันตรายแค่ไหน เบิ่งพื้นนะ พื้นนี่คือแบบ น้ำแข็งล้วนๆเลยอะ ลานสเก็ตอะ แล้วหิมะมันตกแบบ มันตกบ่หลายอะ ตกแบบพอรำคาญ ตกแบบพอกระเทินอะ มันก็เลยเฮ็ดให้เรา ลำบากในการเดิน ลำบากในการเดินการเหิน <laughs> เนี่ยมันเป็นน้ำแข็งไง น้ำแข็งล้วนๆเลยอะ ย่างนี่คือแบบต้องตูดเอาอะ แล้วรองเท้าสิใส่ รองเท้าที่ใส่กันลื่นอะ มันใส่บ่ได้เพราะว่ามันมีหิมะนำไง เวลาเราย่างไปเราเอามาใส่จั่งซี้ เวลาเราย่างไปอะ หิมะมันก็ติดอยู่นำตาม ตามหลุมตาม ตามตะเข็บอะ ตามที่มันเป็นหนามๆอะ มันแฮ่งเฮ็ดให้เราเพิ่มให้เรา ไอ้ เดินลำบากเพิ่มขึ้นอีก บ่ใส่ซะดีกว่าก็คือต้องเดินแบบระมัดระวังก็คือตูดเอา ตูดเอานะคะ ตูดเอา <laughs> ตูดเอาค่ะ บ่หลายนะหิมะปีนี้บ่หลายปานใด ก็เรากวาดนำเรื่อยๆอะ ความสูงก็จะประมาณ ไม่ไม่เยอะ เพราะว่ากวาดทุกมื้อกวาดอยู่ตลอดเวลา ที่หนักๆก็คือลมอะลมแบบสุดยอดมากเลยอะ แต่ก็ต้องกวาดทุกวัน ไปกวาดเฮ็ดหยังคือบ่ปล่อยไว้เนี่ย มันเป็นคำถามแบบ จั่งใดล่ะ มันต้องกวาดอะ ถ้าบ่กวาดคืออุณหภูมิที่ลดต่ำต่ำอะ มันเกาะกันเป็นน้ำแข็งนี่แบบ สิ สิไปไสมาไสมันแบบ มันต้องใช้รถใช้ลาไง มันก็ต้อง มันก็ต้องกวาดนะ มันเป็นอะไรที่จะต้องกวาด อันนี้คือกวาดเสร็จแล้ว ลานบ้านกวาดเสร็จแล้วค่ะ